ครับคลิปนี้เราจะมาดูการแปลง J7 Pro เป็น A8 บวกกันนะครับหรือ A8+ นะครับแต่ก่อนที่จะทำตรงนี้นะครับเราจะต้องทำการลง twrp แล้วก็ทำการ root เครื่องก่อนนะครับส่วนวิธีการ root กับลง twrp เนี่ยผมได้ทำคลิปไว้แล้วนะครับท่านไหนยังไม่ได้ดูให้ดูใต้คลิปนี้นะผมจะวางลิงก์ไว้ให้นะครับก่อนที่ท่านจะมาทำตรงนี้ ทีนี้หลังจากที่เราทำการ root แล้วเนี่ยนะครับหรือลง twrp แล้วมันก็จะมีตัวนี้โผล่ขึ้นมานะครับที่เป็น SuperSU เนาะแล้วก็ twrp นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับไฟล์ที่เราจะทำการแปลงเนี่ยก็คือเป็นไฟล์ ROM โมนะครับให้เราทำการ Copy หรือคัดลอกจาก computer นะใส่ที่ Memory นะครับแล้วก็เอามาใส่ในมือถือ นะครับเดี๋ยวเราไปดูในมือถือก่อนนะครับว่าไฟล์หน้าตาเป็นยังไง นะครับก็ไปที่ SD card นะครับนี่ตัวนี้นะครับ Permanent Write A8 บวกนะครับ V กดผิดเอาใหม่เนี่ยครับ A8 บวก V 4.1 นะ มันจะเป็นลักษณะไฟล์ zip นะครับเราไม่ต้องไปแตกไฟล์ นะครับ ทีนี้มาดูการทำครับก็ทำการปิดเครื่องเลย นะครับ ปิดเครื่อง ให้เรียบร้อย จากนั้นเราจะเข้าสู่โหมด Recovery นะครับหรือโหมด twrp เพื่อทำการแฟลช ROM โม ก็ให้ทำการกดปุ่มกลางนะครับปุ่มเพิ่มเสียงแล้วก็ปุ่มเปิดพร้อมกัน กดแช่เลยครับ3ปุ่มจากนั้นปล่อยปุ่มเปิดครับ ปุ่มเพิ่มเสียงกับปุ่มกลางค้างไว้ก่อน เนี่ยครับมันจะเข้าสู่โหมด twrp ในโหมดนี้จะสามารถสัมผัสได้นะครับ ทีนี้การลงนะครับทำยังไง ก็ขั้นแรกเลยให้เราไว้ Data ก่อนนะครับเข้าไปที่ไว้ Data นะครับไว้ตัวนี้นะครับไว้ แล้วก็ทำการกดล้างหนึ่งครั้งแบบนี้ปื๊ดเข้าไป นะครับ หรือถ้าท่านไหนที่ ทำแบบนี้แล้วนะครับไปสั่งลงแล้วมัน error เนี่ยเราจะต้องทำการformat data นะครับ format data ก็กดเข้าไปตัวนี้นะครับแล้วมันจะบอกว่าการ format เนี่ยคุณจะต้องทำการกด yes นะครับ แต่อันนี้ผมจะลองไม่ format ก่อน จะทำการลงเลยนะครับทีนี้วิธีการลงก็เข้าไปที่คำว่า install นะครับ install แรกเนี่ย install นะครับเสร็จแล้วนะครับให้เราเลือก select ตัวนี้ ให้เลือกเป็น SD card นะครับเพราะว่าไฟล์เราอยู่ใน SD card ใช่ไหมนะครับกด SD card นะครับจากนั้นกดโอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับมันจะมีไฟล์พอดีของผมมันมีไฟล์ root ด้วยนะครับเราไฟล์ ROM A8 คือตัวบนนะแล้วก็กดไฟล์ ROM นะครับป้าบเข้าไปแบบนี้ พอเลือกเสร็จเรียบร้อยนะครับกดลากเลยทีนี้ นะครับลากตัวนี้นะปื๊ดเข้าไป มันจะทำการ ติดตั้งนะครับเนี่ยมันบอกว่า install zip file นะครับ ในช่วงนี้มันจะทำการตรวจสอบไฟล์เราก็รอนะครับ รอให้มันตรวจสอบเสร็จแล้วมันจะขึ้นแบบนี้แสดงว่าไฟล์มันตรวจสอบผ่านแล้ว นะครับ ถ้าของใคร error อาจจะเกิดจากไฟล์ไม่สมบูรณ์นะครับ ไฟล์ตัวนี้เดี๋ยวผมจะวางไว้ใต้คลิปนะ ท่านก็โหลดไปทดสอบดูได้นะครับ พอมาถึงตัวนี้เนี่ยให้บอกว่า เวอร์ชันนะครับ V 4.1 นะครับ เนี่ย รายละเอียดก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ซึ่งสามารถลงได้ใน Galaxy J5 กับ J7 Pro นะครับ ซึ่งไฟล์นี้สามารถลงได้ที่เขาโมมา อ่ะโอเค จากนั้นก็ทำการกด next ครับ กด next เข้าไป อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของตัว ROM นะครับ ก็ใครจะอ่านก็อ่าน ถ้าไม่อ่านก็กดติ๊กตัวนี้ นะครับ ยอมรับข้อตกลง จากนั้นก็กด next ไป เสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้ ROM change นะครับ ก็จะเป็นรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ที่เขาจะไปทำการอัปเดตตัวเฟิร์มแวร์เก่านะครับ หรือการลงเนี่ยเขาจะลงอะไรบ้างนะครับ มีอะไรในนี้บ้างนะครับอันนี้เป็นรายละเอียดที่มันจะลงไปใน ROM ตัวนี้ นะครับ จากนั้นเราก็กด next ครับ กด next เข้าไป เสร็จเรียบร้อยนะครับ Wipe option นะครับ จะเป็นลักษณะ I want to do a full wipe ก็คือ เราจะล้างเครื่อง ไหม หลังจากที่เราทำการลง ROM ตัวนี้เนาะ เสร็จเรียบร้อยหน้าตาเนี่ยบูทนะครับ เราจะเอาเป็นสีขาวหรือสีดำนะครับ เนี่ย เราสามารถเลือกได้ ตอนที่มันเปิดเครื่องนะ ที่มันขึ้นโลโก้ samsung นะครับ เราจะเอาสีขาวหรือสีดำ นะครับ อันนี้ผมจะเลือกสีขาวก็แล้วกันนะครับ ถ้าไหนชอบสีดำก็เลือกสีดำนะครับ ถ้าเราจะล้างเครื่องก็เลือกตัวบนนะครับ ถ้าเราไม่เลือกก็เลือกตัวล่าง จากนั้นกด next โอเค ต่อมาอันนี้ Sound Mode นะครับ Sound Mode อันนี้เขาตั้งค่ามานะครับ เราไม่ต้องไปทำเองก็ได้นะครับ ไม่ต้องกดเพิ่มก็ได้ หรือถ้าต้องการกดเพิ่มตัวนี้ก็ติ๊กได้นะครับ ก็จะเป็นลูกเล่นเพิ่มเติมนะครับ แต่ไอ้ที่เขาเซตมาเนี่ยมันโอเคอยู่แล้วล่ะนะครับ ก็กด next ไป จากนั้นนะครับ จะเป็นรายละเอียดนะครับ ที่เขาจะติดตั้งลงไปเกี่ยวกับGoogle นะครับ ก็คือพวก GPRS นะครับ ที่จะลงในเครื่องเรานะครับ เช่น Google App อะไรพวกนี้ Audio App นะครับ อะไรต่างๆที่เป็นแอปของ Google ทั้งหมดนะ มันจะถูกลงไปตรงนี้ แล้วก็แอปเพิ่มเติมพวก video player พวก อะไรต่างๆที่เป็น แอปหลักของตัวเครื่อง นะครับ อันนี้คือเขาติ๊กมาเนี่ย มันก็คือมันเหมาะสำหรับเครื่องเราละ จากนั้นก็กด next ครับ โอเค จากนั้น choose mode อันนี้คือการ เลือกเกี่ยวกับพวกอีโมจินะครับ จะเอาของ One UI หรือเป็นของ iOS เนี่ย หรือ Google อันแล้วแต่เรานะครับ แต่เขากำหนดมันจะเป็น One นะ Samsung Font นะครับ รายละเอียดเกี่ยวกับ เราอยากเอาเพิ่มไหมก็ติ๊กเอาแบบเนี้ย จากนั้นกด next โอเค อันนี้ก็รายละเอียดนะครับ โอ้เยอะนะนะครับ แต่ถ้าท่านไหนไม่อยากติ๊กเพิ่มก็เอาตามที่เขาเซตมาก็ได้นะครับ จากนั้นก็กด next เลยนะครับ next ไปเรื่อยๆ ทีนี้เขาบอกว่า warning นี่ก็คือ warning นี่คืออันตรายนะครับ หมายความว่าคุณได้ยอมรับข้อตกลงแล้วนะ ถ้าคุณทำตัวนี้ก็คือคุณต้องยอมรับในข้อตกลงที่ทำมาทั้งหมดก็กดตกลงนะครับ จากนั้นก็กด next ก็โอเคครับ ทีนี้มันจะเริ่มแฟลชครับทีนี้ มันก็จะทำการยัด ROM โมลงไปในเครื่องเรา โอเค ตอนนี้ก็รอนะครับ ROM มันมีหลายเวอร์ชันนะครับ เราก็ทำเหมือนกันกับที่ผมทำเนี่ย เราสามารถโหลดมาแล้วก็มาทำการแฟลชถ้าลอง ROM ตัวนี้แล้วมันไม่ work อยากเปลี่ยน ROM ตัวใหม่ก็ลองไปโหลดหาในเน็ตนะ พิมพ์คำว่า Custom ROM ของ J7 30 GM หรือ Custom ROM J7 Pro ก็ได้นะครับ ซึ่งก็จะเป็น ROM โมของตัว J7 Pro นะครับ บางท่านถามว่าเอา J7 ธรรมดาแล้วเอาไฟล์นี้ไปแฟลชได้ไหมไม่ได้นะครับ ไฟล์ที่เขาทำมามันสำหรับฮาร์ดแวร์ที่เป็นตรงรุ่นเท่านั้นนะครับ ถ้าเราเอาไปใส่ใน J7 ธรรมดาหรือ J7 2016 เนี่ย มันจะไม่สมบูรณ์นะครับ มันอาจจะทำให้เครื่องบูตไม่ขึ้นนะครับ ค้างอยู่หน้าแรกอะไรประมาณนี้ โอเค อันนี้เราก็ปล่อยให้มันแฟลชจนเสร็จนะครับ ตอนนี้ 22% แล้ว เดี๋ยวหลังจากมันเสร็จครบ 100% เดี๋ยวเรามาดูกัน
จ้า ลาทีด้วย
เริ่มแล้วเหรอโอเคครับ หลังจากที่เราทำการแฟลช ROM เสร็จแล้ว มันจะขึ้นแบบนี้ก็กด finish ครับ กด finish แล้วก็กด finish อีกรอบหนึ่งนะฮะก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ มันจะบอกว่า install สำเร็จนะ จากนั้นก็กด finish ครับเข้าไปกด yes เพื่อ reboot
15 16 15 16 15
จากนั้น reset ตัวนี้ยังอยู่หน้าเดิมนะครับ
ดีไม่ใช่ โอ้ เดี๋ยวเปิดก็คือก่อนนะ แต่คนอื่น ทีนี้เรื่อง แต่คนอื่นก็ เบียร์เป็นงานจอครับ
ครับหลังจากที่เราทำการ flash ROM เสร็จนะก็จะขึ้นหน้านี้นะครับ ขึ้นหน้านี้เราสามารถเปลี่ยนภาษาได้นะครับเปลี่ยนภาษาตัวนี้ ก็ทำการเลือกเป็นภาษาไทยนะครับเลื่อนลงมาเลย ซึ่ง ROM ตัวนี้มีไทยนะครับ จากนั้นก็กดตกลง ตอนนี้ก็จะเป็นภาษาไทยละ จากนั้นก็กดเริ่มครับ ก็เซตค่าเครื่องใหม่เหมือนกับเราซื้อมาใหม่เลย นะครับ ลองกดถัดไปโดยไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตได้ไหมตอนนี้ข้อตกลงนะครับก็ต้องยอมรับทั้งหมด ยินยอม โอเค นะครับ กดถัดไป ถัดไป อันนี้เขาบอกว่าคุณต้องการป้องกันโทรศัพท์ใส่รหัสไหมอันนี้เรากดข้ามไปก่อน นะครับอันนี้ข้ามเลย บริการของ Google บริการของ Google นี่สำคัญนะมันจะมีบางตัวที่ส่งข้อมูลกลับนะครับ เนี่ยส่งข้อมูลการใช้งานเวลาวินิจฉัยถ้าเราไม่อยากส่งข้อมูลก็ปิดนะครับนี่ ก็ยินยอมนะครับตอนนี้ โอเค จากนั้น รับแอปแนะนำไหมนะครับแอปประจำเครื่อง ถ้าเราเอาก็กด ตกลงถัดไปตัวนี้นะครับ โอเค จากนั้นนะครับเขาจะให้เราใส่ Google Account นะครับถ้าจะใส่ก็ใส่นะถ้าไม่ใส่ก็กดข้ามนะครับเราสามารถกดข้ามได้โอเคตัวนี้ นะครับกดข้าม โอเคเมื่อสักครู่นี้ Samsung Account นะไม่ใช่ Google Account นะครับ Samsung Account จะเป็น Account ที่เราเข้าไปโหลดพวกธีมนะครับต่างๆถ้าเราไม่ใส่เราจะโหลดธีมไม่ได้นะแต่ว่าเราสามารถใส่ย้อนหลังได้นะครับโอเคจากนั้นเราก็ ดูคุณสมบัติมีประโยชน์อันนี้ก็กดเสร็จเลยก็ได้นะครับกดเสร็จ โอเคเนี่ยก็จะบอกว่าตอนนี้เรียบร้อยแล้ว นี่ตอนนี้ก็จะเป็นหน้าตาของA8 นะครับ ทีนี้เราจะเข้าไปดูข้างในนะครับ A8 มีอะไรบ้างก็เข้าไปดูตั้งค่าครับ นี่เข้าไปตั้งค่า ลองไปที่คำว่าเกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับ เนี่ย A8 บวกนะครับ ตัวนี้สถานะข้อมูลซอฟต์แวร์ลองไปดูข้อมูลซอฟต์แวร์ครับ ตัวนี้เป็น Android 8 นะ เวอร์ชัน Samsung เวอร์ชัน9 นะครับ หมายเลขรุ่นนะครับหมายเลขรุ่น เห็นไหมหมายเลขรุ่น A8 บวก by นะครับอันนี้คือเจ้าของที่เขาขโม เนาะ โอเค ลูกเล่นอื่นมีอะไรอีกไหม ถ้าอยากเปลี่ยนพื้นหลังนะครับ กดแช่ที่หน้าจอนะ ตรงนี้ wallpaper นะครับ กดเริ่ม อนุญาต นี่นะครับนี่ wallpaper ของเรา มี wallpaper มาด้วย ลองตัวนี้ ส่งหน้าจอ โอเค ตั้งค่า wallpaper ใช้งาน
ตอนนี้ก็เป็นลูกเล่นต่างๆนะครับของตัวธีม A8 บวกที่เราลง ท่านไหนที่ใช้ นะครับที่ลองแฟลชดูก็ลองไปปรับแต่งดูครับ ก็ถือว่าลูกเล่นเยอะอยู่นะครับ โอเคครับก็ไว้แค่นี้ครับเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับขอบคุณครับ